สวัสดีครับ วันนี้พามาชมความงามของ Morning Dew นะครับ เป็นโคโลคาเซียอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ ต้องบอกว่ายิ่งโตยิ่งสวยนะครับผม นี่ครับ โอ้โหดูขนาด สูงประมาณ ตอนนี้คือ1.50 เมตรได้แล้วครับ ไม้3 เดือน นี่ครับ ของผมก็ปลูกไว้หลายต้น เพราะว่าผมว่าฟอร์มมันสวยมาก นี่ครับ อันนี้ฟอร์ม Morning Dew นะ ต้นลายนะครับ ทรงพุ่ม นี่ อันนี้เนี่ย ฟอร์มกอ อย่างสวยเลยครับ ด่างดีมากนี่ครับ จะออกด่างประมาณนี้ ใบก็ใหญ่พอสมควรครับนี่ครับ แต่ต้นนี้ใหญ่หน่อย Morning Dew นี่สวยครับ ออกหน่อดี ใบลายสวย ก้านสวย นี่ครับ โอ้ใบนี้สวย ตอนนี้ราคาหน่อที่ชำแล้วก็หลักร้อยนะครับ Morning Dew ไม่แพงมากเหมือนแต่ก่อน เนี่ยครับหน่อใหญ่แบบนี้เลย ตัดสดแบบนี้ก็ไม่เกิน500ครับ สูงประมาณ2ไม้บรรทัดได้ครับ ประมาณ2ฟุต นี่ครับ Morning Dew สวยมาก